สวัสดีครับ ถ้ามาเบิ่งแปลงถั่วครับมื้อนี้อ่าหลังจากก่อนหน้านี้นะครับเนาะ ฝนได้ตกติดต่อกันหลายวันนะครับเนาะเป็นอาทิตย์ครับเป็นแบบ จั่งใดล่ะครับ ได้เวลาก็ตกนะครับเนาะบ่ายสองบ่ายสามตก กลางคืนก็ตกกลางวันก็ตกนะครับเนาะ ตกซุมื้อครับบ่ว่ากลางเว็นกลางคืนครับเนาะก่อนหน้านี้นะครับเนาะนี่ครับ ผลเสียครับ แล้วก็ผมบ่ได้ฉีดยาครับ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้บำรุงครับเรื่องของเรื่องฮอร์โมนไข่ก็บ่ได้ฉีดครับนี่ เป็นอ่า พวกอิหยังนะครับเอ่อ เป็นไวรัสเนาะครับเนาะ ไวรัสลงครับใบถั่วครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเชื้อราไปด้วยนะครับเนาะ ผมไม่ค่อยได้ได้ฉีดยาเลยบ่ได้แทบบ่ได้ฉีดเลยละครับบางช่วงฝนมันหันนะครับไม่ฉีดเลย แล้วก็ ฝนตกดูตกบ่อยนะครับเนาะ ประกอบกับ ต้นนี่ครับเมล็ดพันธุ์นี่ครับที่ผมเอามาปลูกนะครับเนาะเอาน้ำอ่าวครับ อ่าบ่ฮู้ว่าตอนมันเก็บเมล็ดพันธุ์มันเก็บดีบ่เนาะเนาะซึ่งเพิ่นรอบแรกครับ เพิ่นได้เอาเมล็ดพันธุ์นี่ครับ ซื้อมาปลูกนะครับเนาะซื้อมาปลูก แล้ว เก็บเมล็ดพันธุ์เองครับ แต่ตอนนั้นเพิ่นก็ว่าอยู่ว่า อ่า ตอนเพิ่นจะเก็บเอาเมล็ดพันธุ์นี่ครับถั่วได้เป็นไวรัสนะครับเนาะพวกไวรัสเอ่อด่างๆนี่ครับ ทั้งหลายนี่ครับ บ่ฮู้ว่าเครือที่เพิ่นเก็บเฮ็ดเมล็ดพันธุ์นี่มันเป็นบ่นะครับเนาะซึ่ง ที่ผมปลูกที่เดิมนะครับเนาะที่เดิมจุดเดิมมันติดหน่วยล่ะครับ นู่นครับ อ่าแล้วก็หน่วยหยิกงอนะครับเนาะนี่ครับ ลูกหยิกงอ เป็นไปตามอันนี้เลยครับ ติดติดล่ามไปกันเบิดนะครับเนาะซึ่งมันเป็นไวรัสมันก็อาจจะเป็นคล้ายๆของจะคล้ายๆแบบมะละกอนะครับเนาะ เนื่องจากเขาเขาบ่ได้ฉีดยาแล้วนะครับเนาะแมลงต่างๆนะครับไปเกาะต้นที่เป็นโรคหรือเป็นไวรัสนะครับเนาะ แล้วก็มาจับต้นที่ไม่เป็นไวรัสนี่ครับก็เห็นเห็นไวรัสติดมากับขาหรือกับพวก แมลงต่างๆครับมาจับยอดนี้ยอดนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะเฮ็ดให้พวกไวรัสนี่ครับแพร่ระบาดมาใส่เครืออื่นต้นอื่นนะครับเนาะ คล้ายๆกันครับกับพวกมะละกอ นี่ครับเหลืองเบิดเลยครับแต่ก็บ่ บ่อ่าซีเรียสครับเนาะก็ปลูกกินนั่นนะครับเหลือกินก็ขายครับเพราะว่าผมบ่ได้เน้นฉีดยาครับเนาะ ไอ้ถั่วมันก็เป็นที่เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นั่นแหละครับ ที่เอาเพิ่นมาเก็บไว้ผมบ่แน่ใจครับตอนเพิ่นเก็บเพิ่นว่ามันมีเครือที่ ที่อ่าเป็นไวรัสแล้วก็ลูกหยิกๆงอๆนี่ครับ บ่แน่ใจนะครับเนาะเป็นที่ต้นหรือเปล่านะครับเนาะนี่ครับ งอๆแบบไส้เดือนเลยครับนี่ หยิกๆงอๆ สังเกตได้เลยนะครับเนาะบ่บ่แม่นบ่ฉีดยาครับผมผมผมก็บ่ได้ฉีดนะครับเนาะ แต่ถ้ามันสมบูรณ์นะครับมันไม่ได้ฉีดไม่ค่อยมีโรคหรอกครับนี่ครับ พันกันเลยครับหน่วยนี่ครับ อยู่พันกันเลยนะครับเนาะนี่ครับ หยิกงอเนาะเนาะ ยาไม่ได้ฉีดประกอบกับใบมันนี่แหละครับ ถ้าฝนตกดูๆเนาะเนาะ พืชของเรามันอ่อนแอครับก็เฮ็ดให้พวก อ่าโรคต่างๆหรือไวรัสต่างๆครับเนาะเฮ็ดให้มาลง อ่าต้นถั่วเราได้ครับช่วงฝนตกดูๆครับพืชเราก็อ่อนแอครับเนาะ ซึ่งมันบ่บ่มีแดดเลยนะครับตอนนะครับแต่แตงก็ พอมีอยู่ครับเพิ่งแตกเครือขึ้นพอใจจะได้พอใจได้เก็บกินอยู่นะครับแตงครับ อืมครับ บ่บ่ได้ฉีดยาเลยเหรอครับนี่ครับอาการครับ สงสัยอย่างเดียวก็คือเมล็ดพันธุ์ครับเนาะ ช่วงแรกๆครับปลูกเทื่อแรกนะครับลูกไม่หยิกไม่งอครับเนาะ แล้วก็ไวรัสบ่ค่อยมีครับแต่ เอาเมล็ดพันธุ์นี่แหละครับมาเก็บมาปลูกรอบสองนี่ครับรอบสองรอบสามนี่ครับ เป็นหยิกงอเนาะเนาะ มันอาจจะเป็นอ่าเก็บเมล็ดพันธุ์หลายรอบก็เป็นไปได้ครับเนาะ นี่ครับหยิกงอเหลืองครับ นู่นครับ เหลืองไปหมดเลยเนาะเนาะถ้าต้นน้อยๆก็เป็นเพราะว่า หลายอย่างครับ แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเม็ดซื้อซื้อตลอดเลยก็อาจจะบ่เป็นครับเนาะ ก็บ่แน่ครับเพราะว่าฝนมันตกดูอีหลีนี่ครับ มี เอฟ ซี ท่านใดเป็นบ่ครับอ่าสำหรับของถั่วเนาะเนาะ ผมก็บ่บ่ค่อยเก่งเรื่องถั่วปานใดเนาะเพิ่งผมมาปลูกครับ ซึ่งปลูกแต่ละเทื่อนี่ก็ ซื้อเม็ดตลอดเนาะเนาะบ่ บ่ได้บ่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองแล้วก็มาปลูกแบบนี้เนาะเนาะ แต่ก่อนปลูกก็คือซื้อเป็นซองเป็นกระป๋องครับมาปลูก แต่นี้อ่าเอาเม็ด อ่า เม็ดเป็นกระป๋องครับมาปลูก แล้วก็เก็บเม็ดที่ปลูกนะครับเอาไว้ครับ เอาไว้ปลูกอีกทีนึง แล้วก็เอาเพิ่นก็ปลูกมันก็หน่วยตรงหน่วยธรรมดาเนาะเนาะแล้วเก็บไปอีกอีกเทื่อนึงครับรอบที่สามนะครับ มันเป็นหน่วยยิกๆงอๆแล้วก็เป็นโรคแบบนี้ครับเนาะ อ่าเป็นโรคไวรัสแบบนี้บ่แน่ใจว่า เป็นกับการเก็บเม็ดบ่ครับเนาะช่วงเอาเก็บเม็ดก็ว่ามันมี อ่าต้นที่เป็นไวรัสแบบนี้ก็มีนะครับเนาะ ด่างๆนี่ครับ ว่าง่ายก็คือเก็บอ่าเมล็ดพันธุ์ที่เครือต้นบ่แข็งแรงครับอาจเป็นไปได้นะครับเนาะ นี่ครับเป็นต้นน้อยๆนะครับ มีไผเป็นบ่ครับนี่ของ เอฟ ซี ครับผม อืม มีสองอย่างครับ ไม่เมล็ดพันธุ์ก็ฝนครับเนาะ ซึ่งผมไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับเนาะฉีด น่าจะฉีดจำได้ก็คือเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อนี่ครับ จนถั่วยาวขนาดนี้แล้วนี่ครับ นี่ครับถ่ายให้เบิ่งครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับ ขอบคุณครับ